ซื้อเสื้อมาให้เราสองชุด มามากับบ่พ่อเนาะจักยามใดเพิ่นสิมาเนาะ
เออ
<laughs> จักยามใดเพิ่นสิมาแล้วก็เฮาสิฝากไว้นำเจ้า
ฝากก็ได้
โดย
บ่ยังดอก
อ่ะ เสื้อผ้า
ลูกเชื่อซ้อนหรอวะ
ฮะ
เชื่อซ้อนมันเชื่อซ้อนหรอวะ เชื่อขยาวบ่หรือว่าเชื่อ
เสื้อซบเสื้อซ้อนธรรมดากับส่งขายาวตัวหนึง
เออ
พอเพิ่นได้เปลี่ยนได้หยังหั้นนะ
แม่นละแม่นละ
โดยนี่ก็ เพราะว่ามาสองสามเทื่อแต่บ่พอจักเทื่อเนาะ
อืมบ่พอ
แม่น
มีแต่ไปโคก
มีแต่ไปโคกมีแต่นั่นคือว่าตอนเว้นนี่มันฮ้อนบ่คือว่า
เชื่อว่า
แนวไร <laughs> มันฮ้อนมันหยังบ่คือว่าอันนั้นไปหาอยู่ป่ามันเย็นบ่
อืมจังว่าแบบนั้นแล้ววะหรือว่าอะไร
เนาะ ตามที่ว่าเฮาให้ถามตอนนั้น เพิ่นคำว่าสิไปอยู่บังอื่นนี่เพิ่นบ่ไปบ่
บ่ไปแล้ว
โอ
เพิ่นตอบแล้ว
้ เพิ่นบ่ไปเนาะ
อืมเพิ่นบ่ไป
ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทย หรือว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเนาะทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อย วี สอง คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมกับพี่น้องมาทางอ่า บ้านทางเฮือนของน้องยำอ่า ที่เฮาถ่ายลงไปแล้วเฮือนก็บ่แม่นเฮือนเนาะพี่น้องเอ้ย ที่เราถ่ายลงไปแล้วมี เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพิ่นให้เขามา ให้เขามาหาน้องเพิ่นแล้วก็ หลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่เวียงเขามานี่ก็ บ่พ้อเพิ่นจักเทื่อเนาะเพิ่นถามเขาเจ้า ถามคนในหมู่บ้านนี่ก็มีแต่ว่า ตื่นมาแล้วเราสิไปโลดตื่นมาแล้วสิไปอยู่ป่าอยู่ดอน ไปหายางไม้ยางหยังมาขาย แต่ว่าตื่นมาแล้วเราบ่ได้คอยอยู่เฮือนว่าซั่นซะ แล้วก็มีแต่ว่า บ่จักอ่า จุดหมายว่าสิมาตอนใดว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ เฮาก็ได้เข้ามาแล้วก็ ถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเบิดสุขุสุคนนี่แหละพี่น้องเพราะว่าอ่ามาสองสามเทื่อแล้ว แล้วก็บ่พ้อจักเทื่อพี่น้องเอ้ยหายากเนาะ โอ้แดดร้อนแฮงพี่น้องเอ้ย บ่พ้อจักเทื่อหาโตเพิ่นยากว่าซั่นซะของแนวตื่นมาแล้ว เพิ่นก็สิไปตลอดว่าซั่นซะเนาะ ตื่นมาแล้วเพิ่นก็สิไปตลอดนี่ก็คือว่าเฮานั่งอยู่ บ่อนนั้น พักบ่อนเช่าเพิ่นนี่แหละพี่น้อง แต่เพิ่นไปอยู่ได้จังได มาบัดนี้ก็ เห็นแล้วก็โอ้เนาะพี่น้อง หากมื้อนี้ทางบ่เวียงเองก็ได้อัน ซื้ออัน นั่นมาให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ซื้อเสื้อผ้าให้แหน่เนาะซื้อมาให้เพิ่นอยู่แต่ว่าบ่พอเพิ่นก็สิได้ฝากไว้นะพี่น้อง พอเพิ่นก็สิได้ฝากไว้นำเอื้อยเอื้อยน้องเพิ่นนี่แหละ หรือว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นแหละเนาะ จังใดก็ เดี๋ยวสิถ่ายรีวิวบ่อนอยู่บ่อนเซาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบ่เวียงสิแพนกล้องไป นี่พี่น้องปิ่นหันกล้องให้ เนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อนเพิ่นอยู่บ่อนเซา เพราะว่าตอนค่ำตอนคืนนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอั่น เอาเอาน่าจะเอาอันนี้แหละเข้ามา ตั้งหามันเป็นหน้านี่พี่น้องตัวนี้ยังว่ามันเป็นหน้า หน้าแล้งเนาะถ้าถ้าหน้าฝนนี่จักสิว่าแนวใดอันนี้ก็คือสิแม่นน้ำกินของเพิ่นในขวดนี่ น้ำกินนี่ก็มีจอก มีจอกอยู่ อันหนึง แล้วก็ เสื้ออันนี้เพิ่นก็ขาดขาดได้พี่น้อง ก็ถ่ายลงบางเทื่อบางที เอฟ ซี เพิ่นบ่เชื่อ แล้วเราก็ถาม ถามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหรือว่าอ่า แนวใดเนาะพี่น้อง คือว่าอันเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องบ่อนอยู่ห้วยบวงนะคือว่าบ่ได้มีแบบว่ากินนี่คือว่า กินไปเรื่อยๆว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ หากินไปเรื่อยๆมีส่ำใดก็กิน แบบอ่าไปหา แนวมาแลกกินว่าซั่นซะเลยเลยเลยบ่ได้มีอัน ถ้วยมีบ่วงหรือบ่ได้มีอัน นั่น บ่มีอันหัวนอนปลายเท้าเว้าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะก็ ถือว่า สุดๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ก็มีหลาย เอฟ ซี หลายๆท่าน เพิ่นอยากให้เข้ามาหาแล้วก็มาเทื่อใดก็บ่พ้อจักเทื่อก็เลย ถ่ายให้เบิ่งเนาะถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง บางเทื่อว่าเราบอกว่าเออ ขึ้นไปแล้วบ่พ้อเพิ่นบัดยันว่าเพิ่นบ่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนี่แหละพี่น้อง อืม หนักหน่วงพอสมควรนอนกลางดินกินกลางหญ้าดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่อยู่เราก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็นั่งท่านี่มาแต่ละเทื่อนี่ก็ท่าเป็น สามสี่ชั่วโมงแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่เห็นเพื่อเพิ่นสิมาเนาะจักเพิ่นไปทางใด อ่าสิไปหาอยู่ไสเราก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่าไปหายางไม้หาพี่ซีพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใด ทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละ ที่ว่าส่งกำลังใจให้มา เนาะความเป็นห่วงหรือว่าความสงสาร เนาะ เออมากับบ่าวบอยมื้อนี้บ่าวบอยเฮ็ดจั่งใดเราบ่อยู่นี่ ฮะ
เรามาห้าวแล้ว
ฮะเฮ็ดจั่งใดเราบ่อยู่ บ่ได้มีหยังในบ่าวบอยเฮือนนั่น เนาะ มาอยู่อันนั้นจอกเรานี่มีหน่วยนึงกับน้ำกินแล้วอยู่น้ำขังหัว
อืม
อ่า คืนเราก็สิจูไผ่ผิงอยู่นี้กับมะนาว ผ้าห่มผ้าแพรก็มีซ้ำที่เห็นนี่แหละ เราเอาอัน ผ้าห่มขาดน่ะมามุงไว้ซื่อ อืมเนาะพี่เนาะ มามื้อนั้นคือว่าตึบกว่านี้บ่บ่บ่
แม่นใบไม้มันเหี่ยวเลยเด้
ใบไม้มันลงกว่านี้เนาะใบไม้มันเหี่ยวออกเบิดแล้ว
แม่น
แล้วเปลี่ยนใบไม้ได้ใบเป็นเป็นใบบกเลยตัวนี้ แต่กี้มันสิเป็นใบอันให้นี่นะเอา
เลยเราก็เผาไปนะ
เออมันเวลามันเหี่ยว เวลามันเหี่ยวมันนั่นน่ะเราสิจูดเราสิเผาไปนำเนาะ เราสิเผาออก นั่งน่วงอยู่แบบนี้จะคนไปทางใดเนาะบ่อยๆเนาะ
แม่น
นั่งน่วงอยู่เพราะว่า
ยังบ่เห็นคน
มันบ่เห็นคนเฮาสิท่าเบิ่งอีก อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าเราบ่มานี่ก็คือว่าสิได้ เดินทางได้เฮาก็เนาะบ่อยๆบ่
อืม
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ เอฟ ซี พิจารณาไปเพราะว่า นั่นพี่น้องเอ้ย กิ้วไข่มดแดงบ่
อืม
อื
นี่นะแม่มัน
ม
เอาอยากได้แม่มัน
แม่แม่เลยเบอร์นึงได้ยังไงเลย
เจ้าแม่นเมื่อกินบ่
เออสิกินชม
โอ้
ชมอันที่ตะเฮิน
ละเบียละ
มันสมกินกับหมักเรือมักหยังเนาะ
อืมเสพได้สิไปเอาบางเดืออยู่ฮะพวกเด็กกกเขาจะนะ
แต่เบี้ยนี่เลย
นี่บอลอันนั้นได้ของอันนั้นบัน
อืม พากันไปแย่คู่มื้อบ่หมูแดง
บันเพจอยู่ของบ้านได้อึด
เออ พากันไปแย่คู่มื้อ
อืม
เท่ายำนี่เราไป อัน จักโมงประมาณจักโมงเราสิมาแต่ละเทื่อ
แต่ละเถื่อเราตะเบือตัวนึงเลย
บ่ค่ำบ่มืดบ่
อืมบ่ได้ทำปานใด
ว่า
แต่ก็ อันนี้เรายางมาแล้วยังบ่ทันฮอด
อ๋อ
ตะเบินหน้าตอนไหนแม่ดิ
มาเท่าไหร่แล้วบ่บ่พ้อเพิ่นจักเทื่อ
พอดีเบียละ
อืม
ไปหาได้บ่พอไปหาได้บ่พอเนาะ
<laughs>
มื้อนั้นมาจะเมือกปลอละมา
อันน่ะ เมื่อแล้วก็มาอีก
เออ
เอาละ
เอ
ไม่
อ
วิทย์หน่อยนึง
เหนื่อยเลย
เราไปแต่เช้าๆคนนี้
คือว่าได้ตอนเว้นสิก็บ่มีหม้องอยู่เนาะ
อืม
มันร้อนเนาะ
อืม
ไปหาอยู่ป่าอยู่หยังวัด
บัดเย็นแล้วเถื่อเมื่อยย่างกันนั่งอยู่
แม่น
ปะเบิ่งเบิดนั่นแหละ
ไปหาอยู่ป่าอยู่หยังวัดอยู่ห่มอยู่หยังบัดไคกว่าสิมาอยู่นี่แล้วตอนคือร้อนๆแบบนี้เราก็สินอนอยู่บ่อยู่หั้น บ่นอนดอกเนาะ
นี่กูเรื่อยตา เราแม่ปักกูturun nah.
ลาวเจ็บตาเด้อเสือปองตาให้ละกัน
นี่นะ gua bang tang jam rai ini mah bang tah.
นี่คือไร มันมาก็กินดอก
Nó tọn bậy này mày.
อืม
Nó tọn bậy ấy ra thì.
อ๋อ
ได้หลายเติบบ่
มาเละไม่เจอ
Nó
โอ
สองพัน้ดิอันหนึ่งอันนั้นอ่ะสอง
เลือกออกคักก็ดีเนาะ
สอง
ừ.
มือตรัง
เลือกออกคักก็ดี
เอาไม่ ไม่มีอ่ะ
เลือกยังพันหนึ่ง
เลือกออกนะฮันเอาไว้ในตู้นึงจะน้อยก็เอามาก็ขาย
เตะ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  มารู้แล้วรู้
อืม
เอา rồi đâu เออ mình không cao
ขายเป็นกิโลบ่
tao ไม่เลิกตัวก็เลิก
อืม
tao
โลเท่าไรเพิ่นซื้อแถวนี้
này
แสนห้า
โลแสนห้า
lấy không này
อ๋อ
เจ้านั่นไปเย็น
này không mà
ไปกับไผ
cao
เก่าเลย
mấy thằng chuyện nhiều
ก่อน
เบียบลิงอ่ะ
กิโลละแสนห้า
เบียบปอกกันเอา
ปักมาอึ้ง
โอ้
ก่อนก็
Chưa khó thì
ผงเละเงี้ยตก
chưa mới ít ăn ăn này không cạo đâu.
นี่ดิเบิ่งความมีไปตื่นอยู่พุ่นก็มีขายเท่าไหร่เด้
นี่ยัง
อื
มีตื่น
Ăn ít khó thì
มเนาะเรื่องเอาแต่ไข่ตึงอะไรอีก
ไป เออเออช่วยเฮ้
โอ้
ได้เราไปเย่ถึงลูกน้อยน้อยนึง
Ăn đi rập biển rập
คอยแต่ไม่ได้กินแน่เบี้ยแพ้
โอ้
กิน
เจ็บเป็นหยังนี่หมูแดง
คอยบ่เคยไปแย่มาได้เอง <laughs> กูชื่อกิน
หมูแดงครบนี่
เออ
เออ
อันนี้ลายไปได้คอยชื่อเอา
nó tẹt cái lồ mình lại bắt đại mà rồi
เตะ เตะคุณได้เออ
mình tăng lô nha
โอ้ยคอยซื้อ
มื้อหนึ่งนี่ได้เท่าไรมื้อหนึ่งพากันไปแย่
โอ้โห สี่ห้าสิบ
ไปขอจริง
บ่ฮอดโล โอ
คอย้ซื้อนำพัวเจ้ามือนานหันเช้าพันนั่นนี่
โอ้ยกูตะจีดอกชาวพันนั่นน่ะ
เออแล้วอันนั้น เราวักมาคำคำนะเรายังไม่เอามาใครไม่ได้เออ
ไอ้คำตรง
อืม
เพราะว่าถ้าได้ไอ้แชมนี่แหละ
มันจิก
Kia là
เราว่าชาวพัน
อื ม
kia cái mình mình đó là
คอยก็ซื้อกิน อันนี้น้อยๆนี่ก็เต้นติดบ่
Nó tết đó là คิดตันคิดอัน
เออ
มันขึ้นตามขีดไล่ตามขีดนั่นเนาะ
เออ เออ
อืม
อืม
คันคอยไปเอามันเองหามันเนาะเอ้ยกระโตกระโตคอยในมืดแล้วมันครบมัน ชินไปแต่ชิน
<laughs>
เอาได้ตาตัว
<laughs> ยันกระตากระตามันเองหันทางขึ้นอยู่ทางหุ่นมุนมืด
เออตัวได้เออ
คอย หลักไหลมันครบมันนี่คอยหายมันครบเอาอันนี้มันทำบุจึกโนมันครบมันโน
แม่น
เขาเขาเคยเด้อเขาเคยไปหาคู่มือคู่เว้นเปิดปี
Hay con ra đi ăn phao hoài ăn ăn xu hoài. Nó กันกับrồi
เอา
tao đây này lu đi tớ.
ชามสิบบ่ขายบ่เนาะ
ตรังได้เลยอันนี้ตัดโล
Này
เอาไว้ยังเนาะติดอีช่างโหขายแล้วแหละ
ตัดโลเนอะแปลว่ากัน
ติดนานๆบ่ ติดโลอีกแหละ
มาขาย
อืมตัดมันสามขีดสี่สิบห้าเลย
อืม
อ๋อ
อืม
ได้ไปตามขีดนะเราขายเคยขายแบบนั้นนะเนาะ
อืมเขาขายแบบนั้น
เคยขายแบบนั้นนะ
cái này như
อืม
เขาว่ามันเจ้าเนี่ย
ผัวเราก็ไปหางี้นะ
อืมมาเติมกัน
อืมผัวไปแต่ผัวเมียไปแต่เมีย
โอ้
เพื่อนนั่นก็ไปหมดล่ะ
อืม
Nó tay
คือว่าคนส่วนหลายหาขายหมูแดงแง่แต่มันมีอันคนมารับซื้อเนาะ
อืม จะหน่อยเขาก็มาแหละแถวบ้านนะวอกนะว่า
มันมีคน อืม โดยโดย
โอ้ยสิกินชมอะไรน้อยๆนะบ่
นั่นสิพ่อกินหยังน้อยเดียวหนึงอันมันออกเบิดแล้ว
โอ้ย มันบ่มีแม่มันมันออกไปหมด สิให้ตาตังรวมมันยังไง
อืม
เสื้อไก่เป็นหมด
เกิดตาย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า อ่า ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในพี่น้องมาหลายเทื่อหลายที่แล้วก็บ่พ้อเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ คือว่าเนี่ยที่ถ่าก็ มันสิเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนบ่อยู่พี่น้องเอ้ยหนึ่งมาก็เฮาก็แบบว่าบ่ได้มีแบบว่า อ่า อิหยังให้เพิ่นมากมายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มีของเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็สิ ฝากไว้ในอันคนที่เพิ่นอาศัย อยู่ที่ดินนำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อเสื้อผ้ามาให้เพิ่นกับมื้อนี้เนาะ เฮาก็สิฝากไว้แล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางอ้ายเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นให้อัน ทางบ่าวเวียงอ่าซื้อเสื้อมาให้ทางน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ อาจสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งแล้วก็ อาจสิ ให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่อนอยู่เพิ่นเช่าเพิ่นซื่อแหละเพราะบ่เห็นโตเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็มี เอฟ ซี หลายๆคนว่าอยาก อยากได้เพิ่นไปอยู่นำหรือว่าอยากอ่า เป็น ลูกบุญธรรมนี่แหละพี่น้องแต่ว่า เฮาตามเฮาถามมัน คนนำบ้านนี่แหละนี่เบิ่งน่ะน้องน่ะบ่บ่บ่คงสิว่าอยาก ไปพลัดถิ่นบ่ได้นะตามที่ว่าเฮาเบิ่งเพิ่นตามเพิ่นเว้ามานี่ แบบว่าอาศัยอยู่กับแบบนี้แหละ ใช้ชีวิตไปแบบนี้แหละพี่น้องบ่อนอยู่บ่อนเช่า ว่า แทบบ่อยากเชื่อสายตาพุ่นแหละพี่น้อง ถ้าหลายๆคนเข้ามาเบิ่งมาเห็นกัน พอบ่เวียงตั้งแต่บ่เวียงออกออกคลิปไปนี่ของเพิ่นนี่ อ่าบ่เวียงขึ้นมาหาเพิ่นน่ะสามเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย สามเทื่อแล้วก็บ่บ่พ้อเพิ่นจักเทื่อเนาะ บ่พ้อเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มามื้อนี้ก็ยังบ่พ้อเพิ่นอีกอยู่เนาะพี่น้องเฮาท่านี่ก็ สี่ห้าชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่า พังเบิ่งอีกชั่วโมงหนึ่งถ้าว่าเพิ่นบ่มานี่ก็คือว่า สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ คือว่าเฮาก็อยากช่วยเพิ่นอยู่ ช่วยได้ทำที่ช่วยได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือว่ามีอัน เสื้อสองชุดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าสองชุดนี่แหละมาให้เพิ่น แต่ก็สิให้เพิ่น จังใดก็ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนี่แหละเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ อ่าพิจารณาไปนำกัน หรือว่านั่น ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าผู้ใด อยากจะสร้างกระต๊อบให้เพิ่นว่าเว้าง่ายๆซะ เป็นกระต๊อบ น้อยๆจักสี่สี่เสานี่ หรือว่า พอสังกะสีมุงไปตั้งขังมาหยังนี่ ผ้ากระจาดขังซื่อนี่ก็ยังสิ ไคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็นอนน้ำดินน้ำหญ้าไปดีพี่น้อง พูดถึงก็ ถ้าบ้านเฮาน่ะบ่มีแหละพี่น้องแบบนี้ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้มันตามฮีตคองประเพณีของเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย ทางเฮาเองก็ ทางบ่าวเวียงเองก็มาเห็นมื้อนั้นน่ะก็ โอ้เห็นแล้วหดหู่แฮงพี่น้อง ว่างั้นข้าวน้ำซ้ำปลานะตามเฮาถามเบิ่งคน รอบๆคนใกล้นี่นะแบบว่า เพิ่นกิน สมมุติเพิ่นไปหาไร่มานี่ก็เพิ่นไปแลกกินนะ กินไปไปกินอยู่ตาม ป่าตามดอนแบบบ่ได้มีถ้วยมีบ่วงบ่ได้มีเครื่องใช้เครื่องซอยหยังเลยนะเว้าง่ายๆบ่มีหยังสักอย่าง บ่มีหยังเป็นชิ้นเป็นอันเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบ อ่า อย่างนี้บ่เพิ่นอัน พ่อเฒ่าเพิ่นนั่นก็ ดุ้งบ่เพิ่นเว้า อ่าตาบอดบ่เห็นหุ่ง บ่เห็นหุ่งแล้วก็ เลยอัน เว้า อาจสิมาอยู่สินั่นก็บ่ฮู้นำเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าหยังเนาะ ฮู้หยังบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปถ่ายเรือนเพิ่นให้เบิ่งอีก จั่งใดก็สิฝากไว้นำเพิ่นนั่นแหละ อืม เสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าแนวใดก็เราสิท่านี่ ท่าบ่ได้พี่น้องมันโดนเนาะมันโดนบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ มายามใดก็บ่ฮู้ว่าสิอันนั้นแนวใดเนาะพี่น้อง ถ้ายังสิท่านี่ท่าบ่ได้ดอก จั่งใดก็คือว่านะพี่น้อง จั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมถ้าว่ามีอัน ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญอยากจะช่วยเพิ่น อ่า สิปลุกกระต๊อบให้เพิ่นหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง เฮาก็จั่งสิ เฮ็ด ให้เพิ่นคือว่าซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะคือว่าทางบ่เวียงเองนี่ก็นำเสนอข่าวหรือว่า เป็นสื่อสารให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ บ่ได้อันมีหยังมากมายเนาะบ่ถึงขั้นว่าสิมีเงินมีคำถุงเงินถังแบบว่าสิสร้างให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็แค่นำเสนอข่าวเบิ่ง ให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่แหละพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องกับทางกระท่อมกระแท่มเพิ่นอีกถ้ามือท่าได้พี่น้องเอ้ย ถ้าคนไปเนาะบ่มาจักเทื่อเฮาก็ บางทีก็สิเสียเวลาเฮาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แทบบ่อยากเชื่อเพิ่นน่ะว่าเพิ่นนอนอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่มีคนเว้าหลายคนหรือว่าบ่มี ชาวบ้านเพิ่นยืนยันมาเนาะพี่น้องก็สิ คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะชีวิตคนมันเลือกเกิดบ่ได้ ก็สิประมาณนี้แหละทางบ่เวียงเองก็สิได้ เอาเสื้อหรือว่าที่ว่าซื้อมานี่ ฝากไว้นำพ่อตู้เพิ่นเนาะ จั่งใดก็ฝากนำพี่น้อง เอฟ ซี อืมคือว่า เอาซื้อเสือมาให้เราสองชุด มามากับบ่พ่อเนาะจักยามใดเพิ่นสิมาเนาะ
เออ
<laughs> จักยามใดเพิ่นสิมาแล้วก็เอาสิฝากไว้นำเจ้า
ฝากก็ได้
โดย
เป็นยังไง
อ่ะ เสื้อผ้า
อยู่เชื่อช้อนหรอวะ
ฮะ
เชื่อช้อนมันเชื่อช้อนหรอวะ เชื่อขยาวบ่หรือว่าเชื่อ
เสื้อซบเสื้อซ้อนธรรมดากับส่งขายาวตัวหนึง
เออ เออ
พอเพิ่นได้เปลี่ยนได้หยังหั้นนะ
แม่นละแม่นละ
โดยนี่ก็ เพราะว่ามาสองสามเทื่อแต่บ่พอจักเทื่อเนาะ
เออบ่พอ
แม่น
มีแต่ไปโคก
มีแต่ไปโคกมีแต่นั่นคือว่าตอนเว้นนี่มันฮ้อนบ่คือว่า
เรียกว่า
แนวไร มันฮ้อนมันหยังบ่คือว่านั่นไปหาอยู่ป่ามันเย็นบ่
อืม จังว่าแบบนั้นแล้ววะหรือว่าอะไร
เนาะ ตามที่ว่าเฮาให้ถามตอนนั้น เพิ่นคำว่าสิไปอยู่บังอื่นนี่เพิ่นบ่ไปบ่
บ่ไปแล้ว
โอ
เพิ่น้ตอบแล้ว
เพิ่นบ่ไปเนาะ
อืมเพิ่นบ่ไป ตามมาแล้วหมดตัวเองโฆษณาหมดแล้ว
อ๋อ โดย
ตัวจบตัวงามกันหมดแล้ว
อ๋อ
บอกหมดแล้ว
บอกบอกอยู่หากเพิ่นบ่ไปทำอยู่บ้านนี่นะอยู่
อืม เอออยู่ในบ้านเนี่ยก็อยู่แล้วในบ้าน
อ๋อ เว้าแปลว่าเป็นคนที่ว่าบ่พัดถิ่นนะเนาะ
อืมวัดที่
พัดถิ่นบ่ได้
แม่น
อ๋อ เป็นคนที่ว่าบ่พัดถิ่นแต่ว่าอยู่อยู่
บ่ปะบ้านบ่ปะช่องนี่
อ๋อโดยโดยโดย
บ่อยากไปใส่อยู่ในนี้
โดย ยากเนาะแบบนี้กันเนาะ
อืมยากนะ
แล้วแหละบัดนี้ คือว่าเอ้ยน้องเพิ่นบ่เมื่ออยู่นำบ่ได้บ่คือว่าเนี่ย
บ่ได้เลย
ฮะ
บ่ได้
อยู่นำบ่ได้
บ่ได้เลย มันขึ้นกับเขาแล้วน้องอันนั้น
อืม
คันว่าเอื้อยก็น้องก็ปาไป้แล้วขึ้นกับพี่
โอ เอ้ยน้องกับ
ขึ้นกับพี่เขาแล้ว ความนั้นโลด
อืม ขึ้นอยู่กับฮีตคองเพิ่นน่ะเนาะ
นั่นแหละ
ต้องว่าใหญ่มาคำว่านั่นน่ะบ่มีมนต์อยู่บ่มีเฮือนกกเฮือนเข้าแล้วแม่นต้องดูแลตัวเอง
เอ้ยแม่น
อืมโดยโดย
คันพ่อแม่มืดก็หมดเด้
อืมอืม ยากเนาะให้หน้าแต่ก็เป็นดินเป็นดอนแล้วก็บ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
อืม
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
หากเราหาก เลือกที่ว่าบ่อยากไปอยู่บนอื่นเนาะ
นั่นแล้วงึดตัวนั้นแล้ว
เออจ้างเป็นคนเฮากับพี่น้องเลย
ช่างเป็นนะ
เราเลือกไปแบบนั้น คือว่าถามเราแล้วอันที่เราบอกฝากไว้มื้อน่ะเนาะ
อืม อืมถามแล้ว
ถามแล้ว
อืมบ่ไป
แต่เรา ให้คำตอบมาว่าบ่ไป
อืมบ่ไปแล้ว
คือว่าไปหาเงินหาหยังอยู่ไทยอยู่หยังนี่ก็บ่ไปคำว่ามี
บ่บ่ไปดอกบ่ไปบ่ไป
คำมีคนเห็นบัตรเห็นเบอร์ให้นี่ก็บ่ไปบ่
อืม บ่บ่ไป
เพราะง่ายๆว่าอยู่ในบ้านนี้
อืมอยู่ในบ้านนี่
เออแต่ว่า บ่มีแล้วพ่อแม่นี่คือว่าเสียไปแล้ว
เสียหมดแล้ว
อืมโดยโดยโดย ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ เฮาก็คือว่าอะไรขึ้นมาเรื่อยแหละมัน เพิ่นบ่พ้อเพิ่นน่ะมาบ่พ้อเพิ่นน่ะแบบว่า
แม่นแล้ว
อ๋อแบบเบอร์โทรติดต่อมาหยังซุมเจ้านี่มีอยู่บ่ ลางเทื่อมีเพิ่นติดต่อมาหรือว่าเพิ่นติดต่อหาเฮาแหละมื้อใดเฮาสิขึ้นมาได้เฮาสิโทรหาแบบนี้นะ
เออ เอาโทรบอกเนาะ
แม่นมันสิบ่ได้เสียเวลาหั้นนะ
อาเต้า
มันได้ขึ้นมาเรื่อยแหละ
เบิ่งดูโทรให้เบิดบ่
จดเบอร์โทรมาให้เด้อ
เบิ่งดูแพทย์
โดย
บ่มี
เอารีเวอร์โทร
เบิ่งดูมาดูนั่นโทรศัพท์นั่น
จด
โทรศัพท์แม่งแล้วต่อ
โดย
กำลังมาพี่
เนี่ย สิประมาณนี้เนาะประตูเนาะ
นั่นแหละ
เฮาก็สิได้ขอจบคลิป
มื้อใดก็นัดกันแล้วก็ตัวเองสิบอกบ่ให้ไปไสบอกนั่นโลด
แม่น เมื่อใดเฮามาแล้วเฮาสิโทรหาบัดนี้
แม่นแหละ
แม่น เพราะว่าคำสีอันนั้นเรากับมันบ่ พ่อเราจักเทื่อบ่พ่อเพิ่นจักเทื่อ
แม่นแหละ
โดยนั่นคือมีทั้งเงินผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมาก็จังสิได้
บ่ บ่ทัก
แต่ว่าบัดสิขึ้นมามื้อหน้ามื้อในแล้วเฮาสิโทรหาเด้อ
แม่น
เออมันจังสิบ่ได้เสียเที่ยวอันนี้เฮาสิท่าว่าจักยามใดเพิ่นสิมานะ
อืม จังว่านี่แหละแม่นแล้ว
<laughs> ยามมันค่ำ
อืม
มันมีหลายทางไป
เออแม่นแล้ว
โดย
มื้อสิมามื้อใดก็โทรบอกแล้วตัวสิบอกว่าบ่ให้ไปบ่ให้ไปไสเด้อเจ้าเขาสิมาเด้อ
โดยโดย แม่
มีแต่นัดกันแบบนั้นโลดมันง่าย
<laughs> อันนี้มีแต่ว่าเบอร์ไว้นั่นคือมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้อัน เฮาขึ้นมาหาอีกก็เฮาก็สินั่นเพราะว่ามันมีหลายคนติดต่อมาอยากให้มาหาเพิ่นนี่แหละ
แม่น แม่นแล้ว
เออมื้อนี้ก็ขึ้นมาก็มีของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมาซื้อเสื้อมาสองชุดพี่น้องเอ้ยก็มาให้ฝากไว้เพิ่นเปลี่ยน ว่าซั่นซะ
แม่นแม่นแม่น
โดยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อตู้เด้อ
โดยโดย
จังใดก็เฮาก็สิขอตัวกลับบัดนะสบายดีก่อน โอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เนาะถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นซานันแป้นหรือว่ากระท่อมหรือว่า แห้งนักกลัวเผาตองเดืองอีกว่าง่ายๆใช่พี่น้องแห้งนักกลัวเผาตองเดืองคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละทางบ่เวียงเองก็บ่มีหยังหลายบ่มีคำบรรยายหลายว่าซั่นซะพี่น้องเห็นแล้วก็ คือสิประมาณนี้นักหน่วงพอสมควรอยู่พี่น้องเลย ก็สิประมาณนี้เนาะคือว่าเครื่องเฮาก็ฝากไว้นำเพิ่นนะพี่น้องเลย แต่มามื้อหน้ามื้อในคำมาพ่อก็จังสิได้ถามหาเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนนะแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ